สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดวิทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางเด่นบนมาที่เลขห้ารอง เก้า กับ สี่ คู่โต๊ดบนก็มี ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ ล่างเด่นห้ารอง เก้า กับ ศูนย์ แล้วก็คู่ล่างมี ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ดับบนสอง ตามนี้ครับแนวทางข้อมูลของแอดวิ ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดคู่ท้ายของแอดเก้นะครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้ ทั้งหมดก็เก้าชุดทุกท่าน สอง เก้า สอง แปด สอง หก สาม เก้า สาม แปด สาม หก สี่ เก้า สี่ แปด สี่ หก สำหรับแนวทางรูปแบบนี้งวดก่อนหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ ถัดมาจะเป็นแนวทางสองตัวล่างเน้นตรงของแอดกรมเกตนุช อาจารย์มีแนวทางมาให้โดยรวม ประมาณยี่สิบชุดครับคุณผู้ชมต้องไปดึงชุดเด่นเอานะครับถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ สำหรับงวดก่อนใบที่ผมลงให้นั้นหลุดไปทุกท่าน แนวทางของแอดกรมเนาะ ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกรมใบนี้เป็นข้อมูลสองตัวบนตรงโต๊ด แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามนั้นเลยทุกท่าน สำหรับแนวทางรูปแบบนี้ของอาจารย์งวดที่ผ่านมา หลุดไปนะครับ สามงวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่านโดยรวมสี่งวดหลังสุดเข้าสามหลุดหนึ่ง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดพัชมน อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าบนจับได้แบบนี้ หลักร้อยได้ห้ากับหกหลักสิบได้เจ็ดกับแปด หลักหน่วยบนได้สอง สาม สี่ มัดรวมจับเข้าคู่กันได้ตามนี้ครับ จัดไปทุกท่านใครชอบแนวทางของแอดพัชมน ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเน้นบนของแอดเอื้อยลา ชุดสามตัวที่แอดเอื้อยเน้นมาให้ก็คือเจ็ดศูนย์สี่กับศูนย์สี่ทุกท่าน เจ็ดศูนย์สี่กับศูนย์สี่ ล่างชุดเดียวแปดเจ็ดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอตี อตีงวดก่อนผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์มี เจ็ดเก้าเข้าเป็นตัวกลับ แล้วก็มีเจ็ดศูนย์มาเป็นคู่โต๊ด ในส่วนข้อมูลชุดสามตัวนี้ผิดไปตัวเดียวทุกท่าน ตามนี้ครับทางเดินเลขของอตีงวดที่ผ่านมา งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลชุดสองตัว ที่อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้มาเป็นแนวทางก็จะมี สองหนึ่งสามหนึ่งสามสอง สองหนึ่งสามหนึ่งสามสอง ชุดสามตัวได้เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามสองครับ จัดไปทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสมใจหกสิบเก้าใบนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูล ให้แนวทางวิ่งลูดสี่ล่างครับ ชุดเด่นก็มีสี่แปด สี่เก้า ชุดกันมีอยู่สี่ชุดนะครับ สี่สาม สี่สี่ แล้วก็สี่เจ็ด วันที่อยู่ด้านบนสุดทุกท่าน สิบหกธันวาคมหกหก เอาข้อมูลล่างของอาจารย์ไปแล้วก็ข้อมูลบนของอาจารย์ไปด้วย อาจารย์เจ้าของข้อมูล ให้แนวทางบนมาตามนี้เลยนะครับ ชุดสองตัวชุดเด่นก็เห็นจะเป็น เก้าศูนย์กับเก้าสอง ชุดรองก็น่าจะเป็นหนึ่งศูนย์กับหนึ่งสอง ชุดสามตัวอยู่ด้านบนสุดนะครับมีอยู่สองแถว จัดไปทุกท่าน แนวทางของแอดสมใจนะครับข้อมูลล่างแล้วก็ข้อมูลบน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดวิษณุทุกท่าน งวดที่ผ่านมาเข้านะครับเลขเด่นเลขวิ่งเลขฟันของอาจารย์เข้าทุกท่าน อาจารย์ให้เด่นเก้ากับเจ็ดฟันเลขเก้าเลขชุด สามตัวนี้ผิดไปตัวเดียวนะครับ ส่วนที่เข้าก็เห็นจะเป็นชุดตัดนะครับมีเก้าเจ็ดไปบนตรงๆสามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับแคปหน้าจอได้เรียงดูได้เนาะ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์บอกว่าเด่นห้ากับเก้าฟันไปที่เลขห้า ชุดสามตัวได้เก้าห้าแปดชุดเดียว เก้า ห้า แปด ชุดเดียวนะครับ ชุดสองตัวก็จะมีห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็แปดเก้า ห้าแปด ห้าเก้า แปดเก้า ชุดรองอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ ชุดรองก็มีห้าเจ็ดกับศูนย์ห้า ห้าเจ็ดกับศูนย์ห้า ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางของแอดวิษณุ ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณ สิบหก ทค สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดนี้อาจารย์ให้เด่นเจ็ดกับแปด เลขชุดก็มีเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดห้า แปดหก แล้วก็แปดเจ็ด สำหรับข้อมูลงวดก่อนใบที่ผมลงให้หลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่านรูปแบบนี้มาพร้อมกับตัวเด่น แนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณ ถัดมาครับแนวทางของแอดคนเพชรทุกท่านเป็นข้อมูลจับคู่สองตัวบนชุดเต็ม ทั้งหมดก็สามสิบชุด งวดที่ผ่านมารูปแบบนี้ ผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่า สูตรของอาจารย์จับมัดแล้ว มีเก้าเจ็ดตรงๆมาพร้อมกับแต้มนะครับ งวดใหม่ก็จะอยู่ล็อกด้านล่าง ตามนั้นเลยทุกท่าน หลักสิบของอาจารย์ได้ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้าหลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็น ในส่วนแต้มสอนอของอาจารย์ครับก็จะมีแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแล้วก็แต้มหก อาจารย์ขีดเส้นใต้มาสองแต้มก็คือแต้มหนึ่งกับแต้มสี่ แนวทางของแอดคนเพชร สองตัวบน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมะยมแดงนำโชคงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ เลขเด่นเลขเก้าเข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขชุดมีเก้าหนึ่งลงไปล่างตรงๆในส่วนข้อมูลชุดสามตัวนั้นผิดไปตัวเดียว ทางเดินเลขสองงวดหลังสุดของอาจารย์เข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา อาจารย์ให้เด่นเจ็ดมานะครับ เลขชุดสองตัวก็มีศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เม็ดเดียวก็คือหนึ่ง เจ็ด ชุดสามตัวมีหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็เจ็ด หนึ่ง เจ็ดครับ แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชค ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพงใจดีครับ อาจารย์ให้เด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับงวดนี้ เด่นศูนย์กับหนึ่ง ชุดที่ติดศูนย์ก็มีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ส่วนชุดที่ติดหนึ่งก็มี หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้า เม็ดเดียวหนึ่งศูนย์ ชุดสามตัวอยู่ด้านล่าง สำหรับแนวทางของแอดพงงวดก่อนหลุดนะครับ อีกใบหนึ่งก็คือใบนี้ครับชุดสองตัวได้ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สามตัวได้ศูนย์หนึ่งห้ากับศูนย์หนึ่งเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองใบนี้เป็นแนวทางหลักร้อยบน สูตรของอาจารย์ได้สามสองศูนย์ หลักร้อยได้สามสองศูนย์ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลสองตัวบนล่างนะครับสองตัวบนล่าง ตัวเด่นของอาจารย์ก็อยู่ตรงนี้ครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นเลขวินเนาะได้ศูนย์สองสามหกสี่แปด เก่งได้หมดเลยทุกท่าน ถัดมาก็สามตัวบนที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง สามชุดนะครับใบนี้มีสองหกสี่ สามหกสี่แล้วก็ศูนย์หกสี่ ใบนี้สามตัวบนชุดเดียวที่อาจารย์ให้มาก็คือสองหกสี่ทุกท่านสองหกสี่ ถัดมาจะเป็นแนวทางฝันเป็นจริงทุกท่านเลขท้ายสองตัว แนวทางที่อาจารย์ให้มามีอยู่สามชุดนะครับมีห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ด้านล่างตรงนี้อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าหน้ามาก็คือห้าแปดกับห้าเก้า สำหรับแนวทางรูปแบบนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ไปเห็นของเก่าเข้านะครับผมก็เลยนำ งวดใหม่มาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะเผื่อชอบ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ